สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีไอเทมในการทำความสะอาดบ้านแบบล้ำๆสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือไม้ถูพื้น ทู in วัน Xiaomi รุ่น ที บี เก้าศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาได้มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สามารถใช้งานได้ถึง สอง แบบ นั่นก็คือการกวาดและการถูในชิ้นเดียว ก็คือว่าเป็นการช่วยประหยัดพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด แล้วก็ประหยัดงบได้อีกด้วยค่ะ เป็นไอเทมที่เก๋มากนะคะ เหมาะสำหรับสมาร์ทโฮมที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าด้านในเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง อันนี้ก็จะเป็น refill ผ้าที่แถมมานะคะ กระบอกน้ำค่ะ ด้ามจับนะคะเพื่อประกอบ หัวม็อบถอดออกได้นะคะ แล้วก็จะเป็นคู่มือสอนประกอบเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการประกอบและการใช้งานแบบละเอียด ทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ ใบมีดและแปรงขนาดเล็กนะคะสำหรับทำความสะอาด เอาละค่ะ เมื่อเรารู้จักกับอุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูนะคะ ค่อยๆทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอากระบอกน้ำไปเติมน้ำ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลย ต่อไปนะคะ นำด้ามจับที่ประกอบเสร็จแล้วมาประกอบกับหัวม็อบค่ะ จากนั้นนะคะ ประกอบด้ามจับก่อน เสร็จแล้วค่ะ ไม้ม็อบ ทู in วัน แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกวาดให้ดูนะคะ ซึ่งในคู่มือเนี่ยเขาเขียนบอกไว้ว่าให้ถูเดินหน้านะคะ ถ้าถูถอยหลังมันจะไม่เก็บเศษผงเศษฝุ่นนั่นเอง ส่วนช่องตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเก็บฝุ่นที่เรากวาดเข้าไปนะคะ สามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้แล้วก็เททิ้งได้เลย เวลากวาดเสร็จแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นแบบถูก็แค่ดึงตัวนี้ออก ใช้เท้าเหยียบก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาประกอบแปะแผ่นรีฟิลลงไป ตรงกระบอกน้ำนะคะ ก็เติมน้ำให้เรียบร้อย เรานะคะสามารถใช้น้ำยาทำความสะอาดพื้นผสมไปด้วยก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ กดฉีดตรงด้ามจับแล้วก็ถูได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเทมล้ำๆในวันนี้ เชื่อเลยว่าถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่กันมากใช่ไหมล่ะคะ ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปแกะกล่องของน่าใช้อะไรอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพื่อไม่พลาดชมไอเทมใหม่ที่เราจะมาลองใช้ให้ดูกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ